สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยเนาะจาก ปัญหาเว็บ Cryptopia อย่างที่เราทราบมาเนาะแต่ข่าวมานานแล้วล่ะ เพราะว่ามันตั้งแต่ 14 มกราละ มันตั้งแต่ประมาณวันที่ 14 มกราคมเนาะ 14 มกราคมปี 2019 เว็บ Cryptopia เนาะโดนแฮ็กเนาะ เว็บ Cryptopia โดนแฮ็ก 14 มกราคม 2019 ก็เมื่อกี้ เพิ่งจะดูคลิปนี้จบเนาะ ช่องนี้เขาก็ดีมากเลยเนาะพี่ท่านเนี้ย Cryptopia โดนแฮ็กบทเรียนเนี่ย แล้วไหนบอกบล็อกเชนโดนแฮ็กไม่ได้ ทีเนี้ยมันเป็น Exchange เนาะเป็น Exchange เป็น Wallet เนาะไม่พวกจะเป็น มันคือกระดานเทรดพวกนี้ Exchange พวกเนี้ย ไอ้พวก Data Center พวกนั้นน่ะแล้วก็ ไอ้พวกอะไรว่า private key แล้วก็ seed คำใบ้12คำกับ private key อ่ะ พวกนั้นอ่ะพวก private key อ่ะ มันไม่ได้ให้เราเป็นคนถือไงไม่ว่าจะเป็น Cryptopia BX หรือ Binance หรือพวกนั้นอ่ะ ไม่รู้นะ Binance ให้เราถือได้หรือเปล่า เราไม่ได้เป็นคนเก็บ private key เนาะ แล้วก็เวลาแฮกเกอร์มันแฮกอ่ะมันแฮกเข้าไปที่ไอ้ พวก Data พวก Wallet ของ BX อย่างเงี้ยอ่ะมันก็โกยเงินไปหมดแล้วเงินเราก็อยู่ในนั้นอ่ะ ต่อให้เรารักษา two factor เนาะรักษา two factor ดียังไงอ่ะหรือข้อมูลเราดียังไงอ่ะ แต่แฮกเกอร์ไปแฮกที่เว็บของ BX กระเป๋าของ BX นั่นอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนถือ private key แล้วก็ไปหมดหมดตูด อย่างที่คลิปนี้บอกไว้อ่ะอย่างที่พี่เขาพูดอย่างที่ในคลิปเขาพูดไว้เนี่ยว่า ไอ้ exchange พวกนี้มันซื้อขายอ่ะได้แต่ไม่ควรเอาไว้เก็บเนาะใช้ซื้อขายอ่ะ ซื้อขายอ่ะได้แต่ไม่ควรเอาแบบเอาไว้เก็บนานๆอ่ะเก็บยาวอ่ะ เพราะว่า Cryptopia โดนแฮ็กเนาะ อย่างที่เราทราบมาตั้งแต่เรื่องมันตั้งแต่ต้นปีมาแล้วโดนแฮ็กแต่ผมเพิ่งจะมาพูดไง ก็ไปตามข่าวได้จากสยามบล็อกเชนนะพิมพ์ไปใน Google ก็ได้ว่า Cryptopia โดนแฮ็กCryptopia โดนแฮ็ก แล้วทีนี้จะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องเงินก็รอดูต่อไปครับเรื่องไปถึง มือ Cryptopia สัญชาติแล้วนะนิวซีแลนด์ใช่ไหม เว็บเทรด Cryptopia สัญชาตินิวซีแลนด์ Cryptopia ถูกแฮ็กเมื่อวันที่ 14 มกราคมเนาะตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว ความเสียหาย 3.5 ล้านดอลลาร์เนาะ 3.5 ล้านดอลลาร์ ก็เดี๋ยวเรื่องไปถึงตำรวจแล้วล่ะก็รอดูว่าเขาจะสืบสวนสอบสวนหาแฮกเกอร์เจอไหม มันจะเป็นหนอนบ่อนไส้ มันจะเป็นเพราะหนอนบ่อนไส้หรือว่าเป็นเพราะคนในเกี่ยวงั้นอันนั้นผมก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวก็ดูต่อไป ก็เนี่ยเนาะ Exchange เนาะเก็บไว้บน Exchange ทีเนี้ยไอ้ที่ผมโดนอ่ะผมโดน Electrium Ethereum อะไรนะ ETN อ่ะ นี่ชากระตุก ผมโดน Electroneum โดน ETN อ่ะ ETN นี่ผมซื้อไว้ตั้งแต่ มันเปิดขาย ICO อะ จนกระทั่งมัน list เข้ามาใน CoinMarketCap อะ แล้วผมก็ไปเก็บไว้ใน Cryptopia เนาะ 10,000 ตัว แล้วก็ถอนมา KuCoin 5,000 ตัวเนาะ แต่ที่อยู่ใน KuCoin อะยังอยู่ไม่มีปัญหา เหลืออยู่ 4,999 ตัวเนาะ ถอนมา KuCoin 5,000 ตัว เหลืออยู่ 4,999 ตัว ถอนจากเว็บ Cryptopia เนี่ย ไอ ETN เนี่ยผมซื้อไว้ 10,000 ตัวตอนมันเปิดขาย ICO อะเก็บไว้ใน Cryptopia 10,000 แล้วก็โอนออกมา KuCoin 5,000 สรุป เว็บ Cryptopia โดนแฮ็กผมเสีย ETN เนาะ Electrium Ethereum เนี่ย Electroneum เนี่ยเสียไป 5,000 ตัว พอเช็คจาก BX แล้ว แล้วก็เช็คจาก KuCoin แล้ว เงินยังอยู่อ่ะ ถอนเมื่อ 28 ธันวาคม 2017 ถอน ETN จากเว็บมันเนาะไปอยู่ใน Cryptopia 10,000 ตัวแล้วก็ถอนวันที่ 1 เดือน 7 2018 ไปอยู่ใน KuCoin 5,000 ตัว แล้ว Cryptopia โดนแฮ็กก็เสีย ETN ไป 5,000 เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเว็บมันกู้สถานการณ์กลับจับแฮกเกอร์ได้แล้วก็ได้เงินคืนแล้วกลับมาเปิดปกติ ETN ก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมETN ก็น่าจะได้กลับมาครบ แต่ Cryptopia จะกลับมาเปิดหรือเปล่า เราก็ต้องตามดูข่าวกันต่อไป แต่เช็คใน KuCoin แล้วยังเหลือ ที่เสียไป 5,000 ตัวก็จะเป็นในส่วนของ Cryptopia แล้วก็คลิปนี้ก็ลองมาดูได้นะมีประโยชน์มากเลย ก็บทเรียนเนาะสำหรับเก็บไว้บน Exchange BX ก็เป็นหนึ่งใน Exchange ครับผม จะใช้เป็น EXODUS ก็ได้ EXODUS นี่ก็เป็น Desktop Wallet เนาะไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยสักบาท เก็บ seed เก็บ private key ไว้ที่ตัวเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคำใบ้12 คำหรือว่า private key เก็บไว้ที่เราได้หมด แล้วก็ มีอีกหลายกระดานเนาะ ทีนี้ที่ผมเล็งไว้นะ เดี๋ยวผมจะรีบ ซื้อสั่งซื้อมาเนาะแล้วก็ย้ายเงินไปเก็บไว้บนนี้เนาะ มันจะเป็นในส่วนของ Trezor เนาะ จะเป็นในส่วนของ Trezor แล้วก็ Ledger Nano พวกเนี้ย Ledger Nano เนี่ย พวกนี้มันเป็น Hardware Wallet เนาะเป็น Hardware Wallet ซึ่ง seed แล้วก็คำใบ้เนาะ12 คำ คำใบ้ 12 คำจะอยู่ที่เรา แล้วก็ private key ก็เก็บไว้ที่เรา ไม่เหมือน Exchange พวกนี้ถ้า Exchange พวกนี้โดนแฮ็กนะเนี่ย สมมติ BX โดนเหมือน Cryptopia เนาะ ใครจะรู้ใช่ไหมในอนาคตอะ เนี่ย Cryptopia ยังไม่จบเนี่ยเป็นเดือนกว่าเดือน2เดือน ETN ผมแบ่งมาใน KuCoin 5,000 ตัว ไม่งั้น ETN ผม10,000 กว่าตัวที่ซื้อไว้โดนไปหมดเลยใน Cryptopia เดี๋ยวจะต้องหาเงินมาซื้อไอ้พวกเทเดี๋ยวจะสั่งซื้อเลยเนี่ยแหละไอ้พวก Trezor Hardware Wallet เนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิววิธีใช้ให้ แล้วก็มี Ledger Nano อีก โอเค คลิปนี้ก็มาเตือนเท่านี้แหละ ถามว่าบล็อกเชนปลอดภัยไหมบล็อกเชนปลอดภัย เว็บ Cryptopia โดนแฮ็ก เนี่ย สมมุติจะอยู่พรุ่งนี้ BX โดนแฮ็กอะ ใช่ไหม เราทำ two factor ใช่ไหมทำ two factor ความปลอดภัย แต่สมมติพรุ่งนี้ BX โดนแฮ็กอะใช่ไหม ใครจะรู้อะใช่ไหม อนาคตไม่แน่นอน Cryptopia โดนแฮ็กบทเรียน digital exchange โอเค สรุป ETN Electroneum ซื้อไว้ 10,000 ตัว ตอนมันเปิดขาย ICO เก็บไว้บน Cryptopia 5,000 ตอนแรกเก็บไว้10,000แล้วโอนมาที่ KuCoin อีก 5,000 ก็เหลือบน Cryptopia 5,000 Cryptopia โดนแฮกเกอร์แฮกไม่รู้ หนอนบ่อนไส้หรือว่าคนในมีเอี่ยวหรือว่าแฮกยังไงตอนนี้เขาก็ กำลังตามตัวอยู่เนาะ แล้วก็ให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้แต่ข้อมูลมันเก่าว่าละเพราะมันตั้งแต่วันที่ 16 มกราละ วันที่ 14 วันที่ 16 มกรา แล้วก็แนะนำถ้าจะซื้อขายก็เป็น Exchange พวกนี้แหละ แต่ถ้าจะเก็บยาวไม่ควรเก็บไว้บน Exchange อาจจะเป็น Desktop Wallet เนาะหรือไม่ก็เป็นพวก Hardware Wallet ที่เราสามารถถือ private key หรือ seed ได้ หรือ seed ได้ประมาณนะลองไปศึกษาเรื่องบล็อกเชนอะ private key มันจะสามารถไขเข้าไปในบล็อกเชนเพื่อ ไปเอาไอ้พวกคริปโตพวกนั้นออกมาได้ เพราะว่าที่อยู่ของมันคือบล็อกเชน แล้วก็บล็อกเชนมันแฮกยากเพราะมันไปศึกษาระบบบล็อกเชนนั่นแหละเดี๋ยวมันจะยาว คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละมั้ง มีอะไรวะ ก็เดี๋ยว ถ้าสั่งซื้อ Trezor มาเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดู ผมอยากได้ Trezor เนี่ยเวอร์ชั่นใหม่ๆ มันก็เก็บเหรียญได้เป็นพันเหรียญเลยนะ เก็บเหรียญได้เป็นพันเหรียญนะ หรือจะเอาเป็น Ledger Nano ก็ได้ มันมีอีก2ตัวนะ มันมีอีก2ตัว อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ อันนี้ผมไม่เคยใช้ มันจะเหมือนโทรศัพท์อะ โอเคก็มาเตือนกันเนาะว่า อย่างกรณี Cryptopia โดนแฮกก็ Exchange เหมือนกับ BX เนาะ ก็ลองไปดูคลิปนี้ได้เนี่ย โอเคไม่มีแล้วล่ะ เช็ค ETN แล้วโดนไป 5,000 ก็หวังว่า Cryptopia จะร่วมมือตำรวจจนกระทั่งจับแฮกเกอร์ได้หรือจับหนอนบ่อนไส้ได้เนาะเกลือเป็นหนอน แล้วก็เอาเงินทั้งหมดคืนนะ แล้วพวกเราก็จะหาทางป้องกันเปลี่ยนไปใช้ นอกจาก Exchange ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นพวก Hardware Wallet นะ Hardware Wallet มันจะปลอดภัยต่อเงินเราเนาะ โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวยาว